One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจ้อยจ้อยช่วงเมาท์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า เมื่อนี้มานั่งอยู่ครัวเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วนะคะกำลังเห่อของไม้ค่ะ air fry นะคะหม้อทอดไร้น้ำมัน กำลังว่าสิกินข้าวเช้าเด้อค่ะพี่น้องคะทางบ้านเฮาเมืองไทยก็สิเป็นข้าวสวยนะคะ อันนี้ไก่ทอดนะคะ อันนี้เฮ็ดหยังครับต้มค่ะ ลวกแกงไข่ปลาใส่ผักชีลาวใส่ต้นหอมนะคะ พอดีไปตลาดได้ ไข่ปลามากองหนึ่งค่ะปลาที่ขายเจ้าประจำกันเขาบอกว่าเธอฉันมีไข่ปลานะเธอจะเอาไหมก็เลยเอามาก็เลยแบ่งเห็ดนะคะ อาหารอีสานบ้านเฮาพ่อปลาแดกผงนัวหวดลงไปมันก็แซ่บนะคะพี่น้องคะ ข้าวเหนียวหนึ่งกล่องค่ะกล่องข้าวน้อยค่ะแม่อีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ขอสดจะค่ำกันเด้อค่ะมีเรื่องอย่างมาเว้าสู่กันฟังนะคะ อาจสิเว้าไปนำกินไปนำนิดๆนะคะแต่ว่ามันก็สิบ่ได้อรรถรสปานใดก็ขอเว้าก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะ เกือบพลาดไปแล้วสำหรับโตโตนะคะสำหรับคลิปก่อนๆที่บอกว่าผู้หญิงไทยมีกิจการงานใหญ่โตนะคะเป็นเจ้าของกิจการในเมืองที่โตโตอยู่นี่นะคะ หายืมเงินเพื่อนตรงนั้นตรงนี้แลนหน้าแลนหลังนะคะ หลังจากนั้นมา กระตื้ออยู่นะครับว่าได้ตื้อผ่านโตโตแต่ว่าไปพูดกับเพื่อนที่โตโต้สนิทด้วยอยู่ในวงเดียวกันที่3 4 5 คนนี้นะคะฝากผ่านไปบอกว่าโตโต้กับว่าซอยแบบนั้นแบบนี้แทนที่สิซอยคนหูจักกันพี่ก็มี ร้านมีหยังเป็นของเจ้าของเขาบ่มีความเชื่อใจกันว่าสันว่านะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะคะสำหรับคนที่ให้ เงินคนกู้หนี้ยืมสินทางต่างประเทศมีเครดิตดีๆต่อกัน จ่ายคืนกันตรงเวลาก็หลากหลายคนก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ว่าโตโต้ก็บ่ได้ให้ไปนะคะเพราะความจำเป็นของแต่ละคนวันข้างหน้ามันก็บ่รู้ยิ่งช่วงโรคระบาดหลายๆจังซี่เราโตโตเองกะปัญหาทางบ้านทางเมืองไทยหลากหลายอย่างต้องซอยพ่อแม่พี่น้องกะ สิตามมาเป็นเงาคือกันนะคะกะอธิบายไปแบบนั้นเพิ่นก็บ่เข้าใจเพิ่นก็ไปเว้าหลากหลายอย่างอยู่ค่ะแทนที่สิมีสังคมที่ซอยหมู่ซอยพวกเจ้าของสบายเราก็ อยู่แต่เจ้าของไปบ่ออกมาหาผู้ใดบ่ซอยไผว่าสันว่านะคะได้ยินมานะคะ บาทนี้ สำหรับพี่อีกคนที่โตโต้รู้จักกันคนที่ให้เขายืมเงินไปนะคะเริ่มโพสต์ด่ากันแล้วจ้าในเฟซบุ๊กนะคะเดี๋ยวโตโต้สิอ่านให้ฟังเด้อกับพี่น้องป้องไปค่ะ เธอลืมเธอสิลืมว่าเธอเคยยืมเงินของเฮามาแต่โดน ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายว่าสันกับพี่น้องขา ลองเพ่งในขั้วสิได้ผัวเถ่าสนอผู้ขา <laughs> เป็นหนี้คนก็หัดใช้บ้างนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องตามกันไปใช้ถึงชาติหน้าเพราะกูอยากเจอพวกมึงแค่ชาตินี้วงเล็บว่าสันว่าพี่น้องค่ะ คนอื่นก็มีปากมีท้องภาระหน้าที่มีชีวิตจิตใจและความรู้สึกเหมือนกัน และยังเที่ยวดื่มเป็นเหมือนกันจ้า วงเล็บบางทีก็เหนื่อยกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบชอบเอาเปรียบคนอื่น เงินนะจ๊ะไม่ได้โผล่ขึ้นมาได้เหมือนเส้นขนเส้นผมไม่ได้ร่วงลงมาได้เหมือนใบไม้ ไม่ได้ร่วงลงมาได้จากฟากฟ้าจะได้หากันได้ง่ายๆว่าสันพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ ยาวเหยียดใส่กันเลยจ้า เป็นความโชคดีของโตโต้เหลือเกินนะคะเพราะว่าวงเงินที่เพิ่นสิยืมเพิ่นก็สิยืมหลายพร้อมนะคะเกือบหมื่นพุ่นทีเดียวนะคะหมื่นยูโรก็ตกเป็นเงินไทย 300,000 กว่าเกือบ 400,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ แรกๆกะส่งดอกส่งหยังกันดีอยู่ดอกค่ะผู้ปล่อยให้กันยืมไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้กะว่าเหลืออีกประมาณ 5,000 บ่อนได้ใส่พี่คนนี้นะคะที่มาโพสต์ว่ากันในเฟซบุ๊กนี่ค่ะ แรกๆก็ให้ดอกกันสม่ำเสมออยู่ดอกค่ะเดือนนั้นเดือนนี้ก็ให้กันไปนะคะแต่นิสัยคนสันดานคนมันก็ไม่ได้ว่าดูกันได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่ให้คนยืมถึงเราจะยอมผิดใจกันเขาจะด่าเราลับหลังแบบนู้นแบบนี้ว่าไม่ช่วยไม่อะไร แต่พอยืมขึ้นมาดีไม่ดีวันข้างหน้าก็มองหน้ากันไม่ติดแล้วเราก็จะเสียเพื่อนยิ่งมาโพสต์ด่ากันแบบนี้ด้วย แต่เขาก็ไม่ได้แท็กชื่อกันนะคะก็ถือว่าเรารู้กันเป็นวงในวงในวงอะไรเพราะว่าเมืองโตโต้เองผู้หญิงไทยก็ ถึงจะอยู่กัน 20-30 คนส่วนมากมันก็รู้กันหมดรู้จักกันหมดนะคะ คนเราไม่รู้ไส้รู้พุงเขาไม่รู้สันดานนิสัยเขาแต่เพื่อนของโตโต้เองนะคะสิเหลืออยู่แล้ว4 5 6 คนนี่ กะสินั่นสินี่มาหอดโตโต้ตลอดนะคะเพราะว่าโตโต้เสียอย่างบางครั้งก็ต้องปรึกษานะคะแต่สำหรับคนที่มีกิจการพี่คนนี้กับ บ่ได้สนิทกันคักนะคะแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่ค่ะบ่ได้สนิทสนีกันคัก แต่ว่าก็โชคดี ที่เฮาบ่ได้ให้เพิ่นยืมไปบ่อยากเสียบ่อยากว่าบ่อยากด่ากันในวันข้างหน้านะคะ ด่ากันขึ้นมาแบบนี้วันข้างหน้าก็มองหน้ากันบ่ติดนะคะไปใส่พ่อกันใส่หันบ่ใส่หนีกัน ยิ่งกฎหมายก็ไม่ได้ครอบคลุมนะคะพวกคุณไปให้กันยืมโดยไม่มี ลายลักษณ์อักษรต่างๆมีก็มีแค่ทำกันขึ้นมา อุปโลกทำกันขึ้นมาเฉพาะเราเฉพาะเฮ้าเจ้าข่อยซื่อมันไม่ได้เป็นหลักฐานต่างๆที่ผ่านด่านกฎหมายนะคะ แต่สำหรับคนอื่นนะคะประเทศอื่นๆพี่ๆแฟนคลับ FC ต่างๆโตโต้ก็ไม่ได้ว่านะคะไม่ได้สอนให้เห็นแก่ตัวนะคะแต่ในยุคนี้โรคระบาดเยอะๆแบบนี้ แล้วก็ร้านอาหารของเขาหรือว่าร้านนวดร้านอะไรต่างๆที่เจ้าของเป็นกิจการอยู่เนี่ย มันก็ได้ปิดตัวลงเรื่อยเพราะว่าฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ก็ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ แล้วก็เขาว่าวันเสาร์จะเปิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ารัฐบาลต่อเวลาไปอีกไม่ยอมเปิด คนในประเทศก็คงจะฮือกันขึ้นหมดแล้วค่ะมันเพียงพอทุกสิ่งทุกอย่างมันพอกับมันเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าการเจ็บการป่วยมันก็ไม่ได้ลดลงและทุกคนก็หันมาดูแลตัวเองเอาส่วนมากก็อยู่ที่บ้านนะคะถ้าเจ็บป่วยฝั่งยุโรปก็ดูแลตัวเองที่บ้านไปถ้า ไม่หายใจพังงาบจริงๆนะคะ ถ้าไม่เป็นหนักจริงๆไม่ได้เข้าโรงพยาบาลห้อง ICU เพราะว่าส่วนมากมันก็จะเต็มอยู่แล้วแต่ละที่นะคะ แล้วทีนี้ก็นี่ราคามันก็เสียความรู้สึกกันด่ากันว่ากันนะคะคนไทยน้ำกันนู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างนะคะ ก็ฝากว่ากับตัวโตมาหลายตัวหลายแนวจังสั่นจังสี่บ่ซอยเหลือบ่หยังเจ้าของสบายแล้วอันนู่นอันนี้บ่ออกสังคมบ่ซอยคนบ่อ่านเบิ่งผู้ใดเป็นตาไห้ผู้ใดบ่เป็นตาไห้ ใหม่ๆอะไรมันก็ดีนะคะทุกคนค่ะ งวดแรกเดือนแรก 2-3 เดือนแรกอะไรแรกมันก็ดีถึงเขามีกิจการค้ำคออยู่ถ้าเขาไม่ให้เราก็จะไปทำร้ายเขาจะไปขู่ไปนู่นไปนี่มันก็ไม่ได้กฎหมายเมืองนอกมันก็ยิ่ง แข็งมากนะคะไม่ได้อารมณ์อร่วยไม่ได้ตามเราไม่ได้ว่า หย่อนตรงนี้จ่ายใต้โต๊ะตรงนั้นเขาจะไปช่วยเราทวงเงินทวงทองกลับคืนมานู่นนี่นั่นมันไม่ใช่นะคะทุกคนกฎหมายตัวเดียวกันเสมอภาคกันหมดยิ่งยุโรปยิ่งโซนทางเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์เยอรมนีโซนทางนี้นะคะกฎหมายมันก็แทบจะเหมือนกันหมดนะคะ เราเห็นแก่ตัวได้เพราะเราไม่อยากจะเสียเพื่อนไม่อยากจะเสียความรู้สึก ไม่อยากจะให้อายกันในวันข้างหน้าหันประจานกันออกมาท่วงกันออกมาลอยๆแบบนี้คนเป็นหนี้มันก็ตื่นนะคะ ตื่นแล้วก็เสียแบบใดล่ะคะ ลบหน้าลบตากัน บาดเจ้าหนี้ก็สิทำท่าไปกินข้าวอยู่ร้านหรือว่าทำท่าไปนวดอยู่ร้านก็สิยากกันนะคะบาดนี้นะคะวันข้างหน้าก็สิยุ้มหัวกันไปกว่านี้นะคะโชคดีที่โตโตไหวตัวท่านนะคะอันนี้ก็เตือนกันเด้อจ้าสำหรับคนใดที่ไว้ใจเพื่อนหรือว่าเพื่อนฮักเพื่อนหยังกันถ้ามีกรณีเงินทองเข้ามา มากน้อยยังไงความรู้สึกบางครั้งมันก็อาจจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนมากไม่ว่ากันแต่ถ้าอยากจะช่วยกันแต่ถ้าคนไหนบริหารจัดการได้ดูคนเป็นมองคนออกคิดว่าจะได้คืนจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้กินดอกกินเบี้ยก็ไม่ว่ากันนะคะแต่สำหรับโตโต้คิดว่าคงไม่นะคะลำพังตัวเองเอ่ยครอบครัวเอ่ยต้องช่วยเหลืออยู่ตลอด ก็ตอบไปตลอดว่าไม่โชคดีว่ายังได้มีที่ปรึกษาตรงนี้ตรงนั้นนะคะถึงโตโต้เองนะคะส่วนมากบ่ได้ออกสังคมบ่ได้ไปดื่มบ่ได้ไปกินบ่ได้ไปเฮฮานำเพิ่นส่วนทางพุ่นถ้าโตโต้เป็นแบบนั้นเหมือนอยู่เมืองไทยแต่ก่อน ถึงไหนถึงกันเปิดเหล้าเอ่ยดื่มเบียร์ดื่มไวน์ดื่มอะไรตามบาร์ตามคาเฟ่เฮฮาแห่เพื่อนวันหนึ่งนี่โอ้ยเป็น10 20เหมือนสมัยก่อนนะไม่รู้จะเป็นแบบไหนยิ่งมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนทางเมืองนอกนะคะ นี่แหละค่ะส่วนหนึ่งที่โตโต้มีเพื่อนน้อย มันก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโตโต้เป็นบ้านอยู่กลางเมืองนั่งอยู่กลางเมืองเลยนะคะ บางคนก็ว่าแทนที่มันจะลงมาสังสรรค์ enjoy มันทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขา ไม่ใช่ไม่เหมือนคนอื่นโตโต้หมายถึงโตโต้เองอิ่มตัวแล้วค่ะเราเคยเฮฮาเคยสนุกเคยสนานเคยอยู่วงการบันเทิงเคย drink เคยดื่มมาจนถึงอายุหลักสี่ขึ้นมาแล้วเราก็ถือว่าเราอิ่มตัวถึงเราจะไม่ได้ไปเฮฮากับเขา เราไม่อยากจะมีปัญหากับแฟนด้วยอะไรด้วยเราพอเริ่มใหม่ เราพอลุกขึ้นใหม่ปรับปรุงตัวเองส่วนไหนดีได้กับชีวิตกับอนาคตวันข้างหน้าเราก็ทำนะคะ เพิ่นก็ว่าคนทุกคนส่วนมากในเมืองโตโตนะครับพวกคนไทยเพิ่นก็สิว่าโตโตแปลกแปลกก็พวกเกย์พวกกระเทยอื่นๆถึงมักเฮฮาเว้านัวหัวม่วนก็บ่ออกไปดื่มไปสังสรรค์ไปมาแล้วแท้แท้จนแจ้งจน หยังคือหมู่เพิ่นว่าซั่นว่านะคะก็ถือต่อว่าก็ยอมรับอยู่ค่ะช่วงนี้ก็คือส่วนมากก็เอาแฟนเป็นหลักนะคะยิ่งมาโรคระบาดอย่างนี้เราก็ได้ห่างได้เหินกันสำหรับเพื่อนคนไทยก็ไม่ว่ากันเราแฟนเป็นหลักเอาความสุขกับปัจจุบันกับอนาคตของเราแฟนก็ใกล้จะเกษียณแล้วเป็นหลักเราก็เลยอยู่แบบของเราแบบนี้ใครจะเกลียดจะโกรธจะชังจะอะไรก็ไม่ว่ากันนะคะเฮาหาเฮาก็ได้กินเฮาหาเฮาก็ได้ใส่บ่มีผู้ใดมาหาให้เฮาใส่แม้กระทั่งตัวเองสลึงหนึ่งบาทหนึ่ง กับบ่มีผู้ใดมาหยิบมายื่นให้นะคะนอกจากแฟนหรือนอกจากคนที่เขารักเราแล้วก็ ถ้าเราเจอคนที่รักเราแล้วเราก็รักษาถนอมน้ำใจเขาไว้เพราะว่าในโลกใบนี้คนที่จะรักเราจริงๆนอกเหนือจากพ่อแม่แล้วหายากมากแทบจะไม่มีนะคะถ้าเจอแล้วก็รักษาถนอมไว้ให้ดีนะคะก็เลยเป็นเรื่องนี้แหละค่ะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเดี๋ยวสิกินข้าวต่อสิแซ่บบ่แซ่บจังว่ากันนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแฟนคลับ FC ทุกท่านทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะขอให้เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะบ๊ายบายจ้าะ